ความคิดสร้างสรรค์กับการพัฒนางาน นักบริหารมีความคิดสร้างสรรค์กันทุกคน มนุษย์ทุกคนล้วนมีความคิดสร้างสรรค์ Creative เพียงแต่ ในโลกธุรกิจที่เต็มไปด้วยการแข่งขันตลอดเวลา ต้องคิดหาวิธีการทำที่ทำอยู่และที่ทำดีกว่า ความล้มเหลวในการทำงานต้องไม่เป็นอุปสรรคต่อความคิด เหล่านี้ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ทั้งสิ้น ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ Creativity ที่ดี สามารถเป็นไปได้และปฏิบัติได้ Possible and Practical ทำให้เกิดนวัตกรรม Innovation นวัตกรรมจึงหมายถึงของใหม่ สิ่งใหม่ ระบบใหม่ หรือวิธีการใหม่ที่คิดขึ้นเพื่อให้เกิดผลตามที่ต้องการ ความใหม่นี้อาจจะคิดขึ้นเองหรือลอกเลียนมาจากที่อื่น ก็ถือเป็นนวัตกรรมทั้งสิ้น นวัตกรรมในองค์กรจะประกอบด้วย Customer Leadership People Innovation ลูกค้า Customer นับว่ามีความสำคัญที่สุด ความพึงพอใจของลูกค้าจึงเป็นเรื่องใหญ่ บางองค์กรอบรมพนักงานตนเองว่าลูกค้าคือพระราชา หรือลูกค้าคือพระเจ้า ถ้าลูกค้าอยากได้อะไร คุณจะต้องพยายามตอบสนองให้ได้ ส่วนผู้ปฏิบัติงาน People มีความสำคัญที่มีผลกระทบต่อลูกค้าได้เช่นกัน นวัตกรรม Innovation ของแปลกของใหม่ ไม่ว่าจะเป็นบริการใหม่วิธีการใหม่ย่อมกระทบต่อลูกค้าอย่างเห็นได้ชัด ตัวอย่างนวัตกรรมทางธุรกิจ การธนาคารในอดีต ธนาคารกรุงเทพจำกัด เป็นธนาคารแห่งแรกที่มีการนำระบบออนไลน์มาใช้กับงานบริการของธนาคาร ทำให้ลูกค้าสามารถเบิกหรือถอนเงินได้ทุกสาขา ซึ่งเป็นของใหม่และเป็นที่นิยมมากในสมัยนั้น และเมื่อ ห้าหกถึงห้าหก ปีที่ผ่านมา เมื่อหลายปีที่ผ่านมา ธนาคารพาณิชย์เป็นธนาคารแห่งแรกที่เปิดบริการบัตร เอ ที เอ็ม ให้แก่ลูกค้าของธนาคาร ซึ่งขณะนั้นก็เป็นของแปลกและเป็นของใหม่ ดังนั้นส่งผลให้ธนาคารพาณิชย์มีลูกค้าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันปริมาณงานฝากถอนของพนักงานก็ลดน้อยลงไปด้วย ลูกค้ามีความพอใจ ที่สามารถใช้บริการได้ถึงแม้จะเป็นวันหยุด หรือแม้การใช้สมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์ในปัจจุบันก็เช่นเดียวกัน ภาวะของผู้นำ leadership ของผู้บริหารนับว่ามีความสำคัญในการกระตุ้นส่งเสริมสนับสนุนและผลักดันให้เกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ อาจจะนำไปสู่นวัตกรรมในการปฏิบัติงานหรือการให้บริการแก่ลูกค้า ประเภทของความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ แบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์แบบเพ้อฝัน เป็นความริเริ่มสร้างสรรค์แบบวาดมโนภาพ ในโอกาส Imagination หรือแบบเพ้อเจ้อ ถ้าฉันเป็นนายกรัฐมนตรีเมืองไทย ฉันจะทำอะไรบ้าง ถ้าเป็นช้างเป็นนกจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าดาวอังคารมีสิ่งชีวิตอยู่ นั่นจะเป็นหน้าตาอย่างไร เป็นต้น ความคิดริเริ่มแบบเพ้อฝันนี้ไม่สามารถเป็นจริงนำมาปฏิบัติได้ แต่อาจจะเป็นแนวทางทำให้เกิดความคิด ที่จะนำมาศึกษาและพัฒนาต่อไปได้ ความคิด ริเริ่มสร้างสรรค์แบบเป็นไปได้และปฏิบัติได้ เป็นความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่เป็นรูปธรรมนำไปปฏิบัติงานได้ เช่น การใช้สัญลักษณ์สัญลักษณ์ใหม่ๆ การออกแบบแฟชั่นให้เป็นไปตามฤดูกาล การใช้สีของโรงพยาบาล ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์แบบนี้มักจะพัฒนาเป็นเพื่อตอบสนองความต้องการบางประการ ได้แก่ความสะดวกสบายในการทำงาน ลดปัญหา ในการทำงาน เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้มากขึ้น และอื่นๆ คุณสมบัติผู้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ผู้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ควรมีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง เชื่อมั่นในตัวเองสูง กระตือรือร้นอยู่เสมอ ชอบสงสัย อยากรู้อยากลอง มองรอบด้าน กล้าคิดกล้าแสดงออก ไม่ติดอยู่ในกรอบ ไม่รู้ท้อถอยเมื่อเกิดความผิดพลาดในการปฏิบัติงาน ไม่ชอบทำตามผู้อื่นโดยไม่มีเหตุผล เทคนิคการพัฒนาความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการทำงาน ไม่ว่าจะมีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ปัญหาการทำงาน หรือ หาวิธีการทำงานใหม่ๆ สามารถพัฒนาได้โดยใช้เทคนิค หนึ่ง เทคนิคการระดมสมอง การระดมสมอง brainstorming เป็นเทคนิคที่เสริมสร้างให้เกิดบรรยากาศความคิดอย่างอิสระ ปราศจากความโดยปราศจากการประเมินความคิด ในขณะทำการระดมสมอง กติกาในการระดมสมองควรจะมี หนึ่ง ไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์ความคิดของผู้อื่น สอง สมาชิกทุกคนสามารถพูดอย่างทุกอย่างที่คิดได้ โดยถือความคิด ยิ่งมากยิ่งดี สมาชิกสามารถเสริมเติมแต่งปรับปรุงความคิดของคนอื่นได้ สมาชิกจะพัฒนาความคิดให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ปกติแล้วการระดมสมองที่ได้ผลจะมีสมาชิกระหว่าง หกถึงสิบสอง คน และจะใช้เวลาระหว่าง สี่สิบถึงหกสิบ นาที สำหรับการระดมสมองที่มีประสิทธิผล ยึดกติกาทั้ง สี่ ประการ และควรใช้คลิปชาร์ตมากกว่ากระดานดำ สาเหตุเพราะมันจะบันทึกได้ถาวรกว่า Performance หลังจากระดมสมองเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการประมวลและประเมินความคิดต่างๆที่ได้มาทั้งหมด อาจจะมีการอภิปรายหรือลงมติเกี่ยวกับประเด็นความคิดต่างๆก็ได้ เทคนิค why และ why not เป็นเทคนิคการพิจารณาสภาพปัจจุบันว่าเป็นอย่างไร เพื่อให้เกิดการฉุกคิดโดยใช้คำถามคำว่าทำไม ทำไมไม่ why not มีหลักการในการใช้ความคิดก็คือเริ่มต้นจากคำว่า why why ทำทำไม ดู why why ทำทำไม ทำวิธีอื่นได้หรือไม่ ได้ ทำอย่างไรได้บ้าง เป็นวิธีใหม่หรือไม่ ดีกว่าวิธีเก่าอย่างไร ถ้าไม่ได้ กลับมาที่ทำวิธีอื่นได้หรือไม่ ทำทำไม ทำวิธีอื่นได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้ ทำไมไม่ได้ why not เปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ เปลี่ยนแปลงได้ เปลี่ยนอะไรได้บ้าง แต่ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ ก็กลับมาที่คำว่า ทำไมทำไม่ได้ เทคนิคสมมุติว่าและอะไรจะเกิดขึ้นถ้า เป็นเทคนิคที่เกี่ยวข้องกับการตั้งคำถาม สมมุติว่า และจะเกิดอะไรขึ้นถ้า เป็นการพัฒนาความคิดตามสถานการณ์ต่างๆ โดยผู้คิดไม่ต้องกังวลถึงความเป็นไปได้ในการปฏิบัติได้แต่อย่างใด เช่น สมมติ x คือ y สมมติคุณเป็นผู้จัดการฝ่ายขายคุณจะจัดการเรื่องนี้อย่างไร สมมติคุณเป็นขโมยคุณจะงัดบ้านที่จุดไหนก่อน อะไรจะเกิดขึ้นถ้า อะไรจะเกิดขึ้นถ้า อเมริกาทะเลาะกับเกาหลีเหนือ อะไรจะเกิดขึ้นถ้าทรัมป์ไม่ได้เป็นประธานาธิบดี อะไรจะเกิดขึ้นถ้าเรานำระบบอันนั้นอันนี้มาใช้ สี่เทคนิคการแยกองค์ประกอบเป็นการพัฒนาความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์โดยดูองค์ประกอบต่างๆของสิ่งที่กำลังขบคิดหรือเป็นปัญหาเช่น เตารีดทำอะไรได้บ้าง พัดลมทำอะไรได้บ้าง คลิปหนีบกระดาษทำอะไรได้บ้าง หรือผ้าขาวม้าทำอะไรได้บ้าง เป็นต้น เทคนิคการแยกองค์ประกอบนี้ ยกตัวอย่างเช่น เตารีด องค์ประกอบโลหะ มีน้ำหนัก มีสายไฟ มีความร้อน เตารีดมีราคา หรืออื่นๆ ทำอะไรไม่ทำอะไรได้ เป็นตัวนำไฟฟ้า ทับกระดาษทับของ ต่อไฟใช้ ผูกคอตาย รีดผ้ารีดใบตอง ต้มน้ำทอดไข่หน้าหน้าวางเพลิงจำนำได้ เป็นต้น เทคนิคการเลียนแบบ Synthetics เทคนิคนี้มีมายาวนาน เช่นการเลียนแบบเสียงนก ทำให้ได้ความคิดของเครื่องดนตรี การเลียนแบบการบิน ทำให้ได้เครื่องบิน การเลียนแบบปลา ดำน้ำได้ก็เกี่ยวกับเรือดำน้ำเป็นต้น การเลียนแบบนี้อาจจะเป็นเลียนแบบบุคคล เลียนแบบโดยตรง การเลียนแบบสัญลักษณ์ การเลียนแบบสัญลักษณ์ หรือเลียนแบบ สิ่งที่ได้จากจินตนาการมโนภาพต่างๆ เทคนิคการตั้งคำถามตัวเองอย่างเป็นระบบเป็นเทคนิค ที่แสดงถึงแนวทางการพัฒนาความคิดให้เกิดขึ้นโดยตั้งคำถามตัวเองอย่างเป็นระบบเช่น การนำไปใช้ อย่างอื่นได้หรือไม่ดัดแปลงได้หรือไม่ทำให้เล็กหรือมีความยาว ใช้อย่างอื่นแทนหรือไม่รวมกันได้หรือไม่เป็นต้น เทคนิคสองความคิด เป็นเทคนิคการพัฒนาความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์โดยผู้บริหารหรือผู้ปฏิบัติงานแสดงความคิดที่มี ต่อสองข้อคำถาม อะไรที่เราทำได้ อะไรที่องค์กรเราทำได้แต่องค์กรอื่นทำดีกว่าทำไมจึงดีกว่าเพราะอะไรปรับปรุงได้ไหมควรปรับปรุงอย่างไร อะไรที่ องค์กรเรายังไม่ได้ทำแต่องค์กรอื่นทำ เราทำได้ไหมเพราะอะไรทำอย่างไรได้บ้าง อุปสรรคต่อความคิดสร้างสรรค์ ผู้บริหารไม่สนับสนุนให้ผู้ปฏิบัติงานมีโอกาสได้แสดงความคิดได้เริ่มสร้างสรรค์ในการทำงาน หรือ มอบหมายหน้าที่ให้ปฏิบัติงานโดยไม่มอบอำนาจการตัดสินใจให้ผู้ปฏิบัติหรือรับแต่ชอบหรือชอบเอาหน้าโดยไม่เกียรติผู้ปฏิบัติงานที่เป็นผู้เสนอความคิด หรือบั่นทอนกำลังใจผู้ปฏิบัติงานทั้งวาจาและการกระทำหรือขาดกำกับขาดการกำกับและควบคุมการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง หรือขาดความเคยชินในการทำงานแบบเก่า ในส่วนผู้ปฏิบัติ ในส่วนผู้ปฏิบัติ ขาดความเชื่อมั่นในตนเองกลัวว่าทำผิดและจะถูกตำหนิหรือถูกลงโทษ มีทัศนคติไม่ดีต่อผู้บริหารและและองค์กรขาดความเป็นอิสระหรือขาดความคล่องตัวในการปฏิบัติงาน ไม่ได้รับการยอมรับจากฝ่ายบริหารขาดความเคยชินในการทำงานมีมีความเคยชินในการทำงานแบบเก่า คิดว่าผลตอบแทนที่ได้รับไม่คุ้มค่ากับความเสี่ยงในการปฏิบัติงาน สภาพแวดล้อม บรรยากาศในการทำงานเป็นแบบปิด หรือคุณภาพชีวิตการทำงานอยู่ในระดับต่ำ ความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์เป็นคุณสมบัติหนึ่งของผู้บริหารทุกระดับซึ่งมีความสำคัญและมีความจำเป็นอย่างยิ่ง คนทุกคน มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์อยู่ในตัวเอง แต่อาจจะมีโอกาสได้พัฒนาศักยภาพทางความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์แตกต่างกัน ถ้าจะพิจารณาดูประวัติของนักวิทยาศาสตร์หรือนักประดิษฐ์สำคัญสำคัญของโลก ล้วนแต่มีเวลาและมีโอกาสพัฒนาความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์มาก เขาเหล่านั้นทุ่มเทเวลาและชีวิตจิตใจอยู่กับงานทดลอง ที่เขาสนใจและอยากรู้ ความผิดพลาดจากการทดลองใหม่ การทดลองไม่เคยเป็นอุปสรรคต่อความคิดของเขาเลย แต่กลับทำให้เขามีความมานะพยายามมากขึ้น ดังนั้นในฐานะผู้บริหารหรือผู้นำองค์กร จึงนับว่ามีบทบาทสำคัญในการเปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนาความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่นวัตกรรม Innovation และจะส่งผลกระทบต่อกิจกรรมกิจการขององค์กร ธุรกิจหลายประเภทที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ก็มาความแปลกใหม่หลายๆประการที่ดีกว่าเดิม ความแปลกใหม่วิธีการใหม่ของใหม่ๆ ที่พัฒนาขึ้นมาได้อย่างไร ถ้าจะพัฒนาขึ้นมาได้อย่างไร ถ้าปราศจากความคิด ลองคิดดู ขอให้ท่านลากเส้นสี่เส้นตรงไปเก้าจุดตามรูปนี้ โดยห้ามยกปากกาดินสอขึ้น ลองคิดดูนะครับ ลากยังไงที่ไม่ต้องยกปากกาดินสอ ลากเส้นหกเส้นให้ผ่านสิบหกจุดตามรูปนี้ โดยห้ามยกปากกาหรือดินสอขึ้น อันนี้สิบหกจุด อันนั้นเก้าจุดครับ ข้อความแต่ละข้อต่อไปนี้ ขอให้ท่านพิจารณาดู คิดคำหรือข้อความมาแทนแต่ละข้อให้คงเดิมตัวอย่างใช้คำว่ากล่องทราย ทราย หนึ่งทราย สองคนคน สามระดับ สี่ฉันเดิน ห้าน้ำสัตว์ เจ็ดหกเกิดตาย พืชดิน เก้าอี้ ถนน แตนวันทีวี ดินอกพด สัตว์ในโลกคำถามคือ ข้อความหรือคำในแต่ละข้อต่อไปนี้ขอให้ท่านพิจารณาดูแล้ว คิดคำหรือข้อความมาแทน แต่ละข้อหรือให้ความหมายแต่ละข้อคงเดิม ตัวอย่างข้อหนึ่งใช้คำว่ากล่องทราย อ่าเอากล่องแล้วทรายใส่อ่าคนคนตั้งแก้วแล้วคน ระดับก็เป็นแก้วน้ำก็ได้เป็นยกระดับ ฉันเดินก็มีคนเดิน น้ำสัตว์สัตว์เดินในน้ำเกิดตายเกิดแก่เจ็บตาย ดินพืชเป็นต้น ยกตัวอย่างนะครับ ก็ลองทำ